ตอนวันสอบปลายภาค
อืมใช่ใช่ต้องเอาสิบสี่บวกกับห้า
นี่ ทำไมมันยากจังเลยก็ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
อืมทำในวงเล็บก่อนแล้วค่อยเอามาลบกับเก้าใช่ใช่ต้องเป็นขั้นตอนแบบนี้
อะไรเนี่ย ไหนไหน อธิบายให้แนนฟังอีกทีสิเบนใช่ใช่ใช่โบทไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะอธิบายให้หน่อยสิ
ใช่เลย ก็นี่ไง เราต้องบวกเลขในวงเล็บก่อน
อืม เหรออืม
เฮ้เพื่อนๆป๊อกชวนไปเล่นบอลกันอ่ะไปไหมล่ะ
อ้าวป๊อก
อ้าวป๊อก
แล้วไม่อ่านหนังสือเหรออาทิตย์หน้าจะสอบแล้วนะ
โอ้ยเหลือตั้งเป็นอาทิตย์เลยยังมีเวลาอ่านเยอะแยะไปโถเอ้ยไปเล่นบอลกันก่อนดีกว่าไปเถอะไปมา
แต่มันยากนะกว่าเราจะเข้าใจต้องอ่านหลายๆรอบ
ใช่ใช่ใช่
เถอะนะไว้ตอนกลางคืนค่อยอ่านก็ได้ไปเล่นกันเถอะปาปาปาไปเล่นกับป๊อกเถอะ
เอ้ยใช่โบ๊ทว่าไปเล่นกันก่อนก็ดีนะแล้วค่อยมาอ่านทีหลัง
ป๊อกแต่แนนว่านะ
นี่ไม่ต้องพูดเลยแนนถ้าแนนไม่ไปไม่ต้องรั้งคนอื่นไว้หรอก
ใช่ใช่ใช่
โอ้
ไปเถอะโบ๊ทไปเล่นบอลกันเถอะไปไป
ย
ป้าป้า
ไป
ไปดีกว่า
ใกล้สอบแล้วนะเนี่ย
ไปเถอะไปเถอะไม่ต้องสนใจหรอกไปโบ๊ทไปเออ
อืมใช่ใช่
กว่าตั้ง
ป๊อกกับโบ๊
ป้าป้าไปก่อน
นาน
ทเนี่ย
ดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอ่านก็ยังทันเลยนะ
ไม่ไหวเลยเจ้าโบ๊ทกับเจ้าป๊อกเนี่ยห่วงแต่เล่นไม่สนใจอ่านหนังสือเลย มามามาแนนมาอ่านหนังสือกันดีกว่านะถึงไหนแล้วนะอืมอ๋อตรงนี้นี่เองอืมสี่บวกสี่เอ๊ะอ๋อเท่ากับแปดอ๋อใช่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 ถูกต้องอืมใช่แล้ว
ฮ่าป๊อกจะเตะแล้วนะรอรับนะโบ๊ทรับนะหนึ่งสองสามโชเดฮ่าโถ
เฮ้ย มาเลยมาเลยเตะมาเตะมาเตะมาเดี๋ยวโบทจะรับมาเลย โธ่ เอ้ยป๊อกโบทอุตส่าห์ตั้งท่ารอรับแน่แล้วก็ไม่ยอมเตะมาโธ่
หลอกเล่นหรอกนะ อืม อ่าอ่าคราวนี้ไม่หลอกละกันอารับนะรับนะโบ๊ทหนึ่งสองสามโชเด
เอ้ย ไอ้ ไอ้อ้าเป็นไปได้ยังไงอะเข้าอีกแล้วเหรอ
เย่ ฮ่าเข้าอีกแล้วล่ะเป็นไงล่ะโอ้สี่ต่อห้าห้าต่อสี่
เป็นไปได้ยังไงอะโถ่ ย ไม่ยอมเอ้ย
ฮ่าโบ๊ทแพ้แล้วล่ะ
ไม่ยอมด้วยนะไม่ยอมเล่นใหม่นะป๊อกคราวนี้บอสขอแก้ตัวใหม่อีกทีละกันนะ
เอาไว้พรุ่งนี้เถอะ ป๊อกเหนื่อยแล้วล่ะพรุ่งนี้ละกัน
อี ก็ได้พรุ่งนี้เจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะตกลงไหมล่ะ
ได้เลยได้เลยไม่ลืมหรอกนะโอเคได้เลย
นี่ คอยดูนะพรุ่งนี้จะมาแก้ตัวใหม่
กลับบ้านก่อนดีกว่า
อืมอืมเข้าใจแล้วล่ะอ๋ออย่างนี้นี่เอง
นี่ อืม นี่จะต้องรีบไปแล้วล่ะเรา
อืม อ้าวโบ๊ทจะไปไหนเนี่ย
นี่ ไม่ทัน เอ้าก็บอสจะไปเตะบอลกับป๊อกอะสิ
แล้วโบ๊ทไม่อ่านหนังสือหรอใกล้สอบแล้วนะ
เฮ้ยไว้ก่อนหน้าเบนโบ๊ทจะต้องรีบไปไปแล้วนะไปแล้วนะเฮ้ยไปแล้ว
เบนเตือนแล้วนะแล้วอย่ามาว่ากันทีหลังล่ะโถเอ้ย อืม อืมใช่ใช่ ต้องอย่างนี้นี่เองสองบวกสองเป็นสี่สี่บวกสี่เป็นแปดอืม อืมอืมอืม อืม โอ้ ใช่ใช่ เหมือนกันเลยนะเนี่ยโอ้โหนี่อ่านได้ๆเลย
ฮ่ามาเหอะป๊อกจะปาป๊อกจะล็อกฮ่าอิ๊วไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าโถเอ้ยยังไงก็ไม่เข้า
นี่รับนะรับนะนึกโอ้ยโอ้ ยเข้าไปนิดเดียวเองอะโอ้ย
อ่านหนังสือเสร็จก็ดูทีวีคลายเครียดดีนะเนี่ย
โอ้ยแย่แล้ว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 โบ๊ทยังไม่ได้อ่านหนังสือสักกระตัวเลยอะทำยังไงดีละเบนเออแย่แล้วอะ
อืม โถเอ้ยช่วยไม่ได้นะโบ๊ท
อื้อหือ โอ้ย
เบนเตือนโบ๊ทแล้ว
ทำยังไงดีเนี่ย เบนเบนช่วยสอนโบ๊ทหน่อยดินะนะนะโบ๊ทไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอะเบนช่วยสอนหน่อยนะนะ
ไม่มีประโยชน์หรอกยังไงก็อ่านหนังสือไม่ทันแน่ๆ
โธ่ โธ่เบนน่ะไม่สงสารโบ๊ทบ้างเลยหรือไงอะ
เบนจะไปนอนแล้วพักสมองให้เต็มที่พรุ่งนี้สมองจะได้ปลอดโปร่งตอนสอบจะได้คิดออกไงล่ะ
สอนหน่อยนะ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  เฮ้ย โธ่เบนน่ะ เบน เบนช่วยสอนหน่อยสิ
ไปดีกว่า
โถไม่ง้อก็ได้เดี๋ยวบอสอ่านเองก็ได้ เฮ้ยคืนนี้เราจะต้องอ่านให้หมดไม่งั้นจะต้องสอบตกแน่ๆเลยอ่ะนี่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 วิชาหนึ่งนี่อีกวิชาหนึ่งนี่นี่
อ่าคลอกฟรีอ่ะหลับสบายจริงๆเลยอ่ะคลอกฟรี อ่าเหนื่อยเล่นบอลมาจนเหนื่อยเลยอ่ะ คลอกฟรีอ่ะ อ้าวโชเดะนี่เจ้าโบ๊ทแพ้แล้วอ่ะแพ้จริง อืม
นี่ฮ่าง่ายนิดเดียวเอง
เฮ้ยไม่รู้เรื่องเลยโถ่เอ้ยเรา
น้องแนนก็
ทำไมมัน
อ่ะ
ทำได้
ง่วงอย่างนี้อ่ะ
ข้อสอบอืมอืมอืม
ทำได้เลยนี่ไงล่ะ
อ้ายง่วงอ่ะ
อืม
อ๋อต้องอย่างนี้นี่เองเหรอใช่เลยมันต้องอย่างนี้
อ้ายมันง่วงอย่างนี้
โอ้ข้อนี้ล่ะ
อ่าอะไรกันเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะใส่มั่วเลยดีกว่าเราโถ่เอ้ยนี่ใส่เลย
เฮ้ย ดีจังเลย อ๋อ
อ่า
เอ้ยคิดยังไงคิดไม่ออกสักที
อ๋อ
อ้ายง่วงนอน
อืม
สอง
อ้าย
อ๋อ
อ้ายไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอาละจ้าเด็กๆส่งข้อสอบได้แล้วจ้าหวังว่าคงทำกันได้นะจ๊ะ
ครับผม
นี่ครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับอ่า
เออ
อืม
เดี๋ยวครู
นี่นี่ครับนี่
นอน
จะตรวจแล้ว
ครับ
จังเลย
ก็บอกคะแนนเลยนะจ๊ะเด็กๆดีจ้าป๊อก
คุณครู นี่ครับ ครับนี่ครับฮะของป๊อกฮะ
ดีจ้าน้องแนน
เฮ้ยโบ๊ทนั่งอ่านหนังสือทั้งคืนเลยอ่ะ
เหรอเหรอเหรอป๊อกสิไม่ได้อ่านสักตัวเลยอ่ะไม่ได้อ่านเลยโบ๊ทโถ่เอ้ย
เฮ้ย อ่านจนง่วงเลยอ่ะโอ้ยง่วง
มัวแต่นอนอ่ะ
อืม อืม อืมเอาละจ้าเด็กๆจ้า ครูจะบอกคะแนนให้เด็กๆฟังนะจ๊ะ
อืม
ฟังดีๆนะจ๊ะ เบนได้สิบคะแนน
นะ
อืม
เต็มโห
สิบเลยเหรอ
สิบเต็มเลยแนนก็ได้สิบคะแนนเต็มจ้า
ได้สิเลยเหรอ แล้วเราจะได้เท่าไหร่
อ่า
เต็มเหมือนเบน
เนี่ย
จริงเหรอแนนโถ่เอ้ย
เลย ดีใจจังเลย
เฮ้ยเราจะได้เท่าไหร่เนี่ยทำไม
อ่าแล้วคุณครูครับแล้วของป๊อกล่ะครับป๊อกกับโบ๊ทได้เท่าไหร่ครับคุณครูป๊อกอยาก
ใช่ใช่ของ
ส่วน
รู้
โบ๊ทได้เท่าไหร่
ป๊อก คะแนนเท่ากับโบ๊ทเลยจ้ะ
หืม
อ่าเท่าไหร่ล่ะครับ
จริงเหรอคะ
ป๊อกกับโบ๊ทได้ศูนย์คะแนนทำไม่ถูกสักข้อเลยนะจ๊ะ
อ่าศูนย์คะแนนได้ยังไงอ่ะ
ได้ศูนย์คะแนนได้ยังไงครับ โอ้
โถ่เอ้ยเรา
ย โอ้ตาหลับ
เอ
อ่าน
ขับตา
อ
หนังสือ
นอนอ่านหนังสือทั้งคืนเลยยังง่วงไม่หายเลยนะเนี่ยโถ่เอ้ย
อ่า
ก็อ่านแค่คืนเดียวใครจะไปสอบได้ล่ะโบ๊ท
โอ้ได้ศูนย์ได้ยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ก็มัวแต่เล่นกันทั้งโบ๊ทแล้วก็ป๊อกนั่นแหละ
อืม
ถึงได้เป็นอย่างนี้นะ
อืมอย่าหัวเราะเยาะเรานะแนน
การสอบเป็นสิ่งสำคัญนะจ๊ะเด็กๆจะละเลยไม่ได้เพราะถือเป็นการวัดความรู้จากที่เราเรียนมาทั้งเทอม
อือหือ
การเตรียมตัวสอบจะต้องทำแต่เนิ่นๆไม่ใช่จะมาเร่งอ่านเพียงชั่วข้ามคืนอย่างโบ๊ทหรือไม่
อื มครับ
ครับผม
สนใจอย่างป๊อกนะผลคะแนนก็ออกมาได้ศูนย์ทั้งคู่
อืม
แล้วจะให้
เลยโบ๊ทกับป๊อกทำยัง้ไงดีล่ะคะก็สอบซ่อมยังไงล่ะจ๊ะ
เอ ยไม่น่าเลยเรา
ฮะ
เฮ้อฮะสอบซ่อมเหรออุ้ยแย่แล้วเออป๊อกสอบ
ต้องสอบซ่อมด้วยเหรอครับ โอ้ ย ต้องอ่านหนังสืออีกรอบ
ใช่
ซ่อม
นึงเลยเหรอครับเนี่ยโอ้โห
แล้วคราวนี้โบ๊ทกับป๊อกอ่ะอดเล่นแง่แง่
โอ้ยไม่น่าเลยอ่ะ
โอ้ยไม่น่าเลยโอ้ป๊อกอุตส่าห์เอออุตส่าห์นอน
รู้งี้อ่านหนังสือมาเยอะๆก็ดี
<laughs> ไม่ใช่อุตส่าห์อ่านหนังสือ
เลือกเอาละกันจะเล่นหรือจะสอบล่ะ
เออ
ท้อ